กรมสรรพสามิตล่ะครับที่ชื่อคล้ายกับกรมสรรพากรเขามีหน้าที่จัดเก็บภาษีอะไรบ้างล่ะครับ
เป็นกรมที่สนับสนุนการจัดเก็บเงินได้เข้าสู่ประเทศนะครับก็คือเป็นกรมที่ทำหน้าที่จัดเก็บภาษีที่เกิดความฟุ่มเฟือย
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็คุยกันเรื่องภาษีอีกเหมือนเดิมครับผมวันนี้เรื่องที่เราจะคุยกันก็คือ เรื่องภาษีที่เราจ่ายเนี่ย มันไม่ได้เข้าหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งนะครับผมคนที่จะมาอธิบายเรื่องนี้กับเราก็ยังคงเป็นด็อกเตอร์เหมือนเดิมครับผม ด็อกเตอร์ครับ มีหน่วยงานไหนบ้างครับที่เป็นหน่วยงานที่จัดการเกี่ยวกับเรื่องภาษีครับผม
ครับก็ต้องบอกว่าสำหรับประเทศไทยนะครับเรา แบ่งการจัดเก็บภาษีเนี่ยหลายประเภทดังนั้นเมื่อภาษีเรามีหลายประเภทเราก็จำเป็นต้องมีหน่วยงานหลายหน่วยงานประกอบด้วยกรมสรรพากรเห็นไหมครับกรมสรรพากรใครๆก็รู้จักเป็นหน่วยงานกลางนะครับมีประจำอยู่ทุกๆอำเภอและบางอำเภออาจจะมีไม่ใช่แห่งเดียวอาจจะ2แห่ง3แห่งก็ได้
ครับ ครับ
นะครับสรรพากรนะครับกรมสรรพสามิตนะครับก็เป็นหน่วยงานที่จัดเก็บภาษีเกี่ยวกับเหล้าบุหรี่หรือปิโตรเลียมนะครับกรมศุลกากรเกี่ยวข้องกับการนำเข้าส่งออกนะครับก็เป็นตัวกลางในระหว่างพอร์ตหรือท่าเรือหรือเกี่ยวกับสายการบินต่างๆที่อยู่ระหว่างประเทศนะครับและหน่วยงานหนึ่งที่เราอาจจะมองข้ามนะครับคือหน่วยงานที่เป็นองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับอย่างเช่นอบต.เทศบาลนะครับเราเห็นไหมครับตาม
อืม ครับ ครับ
ถนนหนทางต่างๆนะครับมีป้ายโฆษณานี่ก็เป็นหน้าที่ขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่นครับที่มีหน้าที่ในการจัดเก็บภาษีนะครับเพื่อที่จะเอามาบำรุงท้องที่นะครับ
แล้วอย่างที่ดรบอกว่าหน่วยงานกลางของภาษีไทยก็คือกรมสรรพากรเนี่ยผมอยากรู้ว่าหน้าที่ของกรมสรรพากรเนี่ยมีจัดเก็บภาษีอะไรบ้างครับ
ครับสำหรับกรมสรรพากรเองนะครับเป็นหน่วยงานที่จัดเก็บเงินได้ขนาดใหญ่ของประเทศนะครับที่ใช้ในการหมุนเวียนในการทำเป็นเงินใช้จ่ายภายในประเทศเนี่ยเป็นหน่วยงานหลักก็จัดเก็บภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา
อ๋อ ครับ
นิติบุคคลภาษีมูลค่าเพิ่ม
ครับ
ภาษีธุรกิจเฉพาะนะครับรวมไปถึงอากรสแตมป์ต่างๆนะครับแล้วก็มีการจัดเก็บภาษีที่เป็น
ครับ
Final Tax เช่นภาษีหักนั้นที่จ่ายที่โอนเงินไปต่างประเทศนะครับ
แล้วกรมสรรพสามิตล่ะครับที่ชื่อคล้ายกับกรมสรรพากรเขามีหน้าที่จัดเก็บภาษีอะไรบ้างล่ะครับดร
ครับก็เป็นอีกกรมนะครับที่สนับสนุนการจัดเก็บเงินได้เข้าสู่ประเทศนะครับก็คือเป็นกรมที่ทำหน้าที่จัดเก็บภาษีที่เกิดความฟุ่มเฟือยนะครับความฟุ่มเฟือยเป็นยังไงนะครับก็คือเป็นภาษีที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับสิ่งที่เราไม่อยากให้มันเกิด
ครับ
นะครับอย่างเช่นการดื่มสุรานะครับก็จัดเก็บส่วนเพิ่มใน ภาษีสรรพสามิตสุรานะครับบุหรี่นะครับก็ไม่อยากให้คนในประเทศเกิดการสูบบุหรี่นะครับเกิดการบริโภคน้ำอัดลมหรือการบริโภคเครื่องดื่มอื่นที่มีการผสมส่วนของน้ำตาลนะครับและสิ่งสำคัญนะครับการเดินทางที่ต้องใช้ปิโตรเลียมเพราะอะไรรู้ไหมครับ
ครับ ครับ
เพราะประเทศไทยเราไม่มีปิโตรเลียมขนาดใหญ่เป็นของตัวเองไงครับเรามีความจำเป็นต้องพึ่งพิงการนำเข้าปิโตรเลียมจากต่างประเทศนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญครับในเรื่องของสถานบันเทิงต่างๆครับ
ครับ
ในสถานบันเทิงต่างๆเราเป็นเมืองพุทธเนาะแต่ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของสถานบันเทิงนะครับเราก็ไม่ค่อยส่งเสริมให้เกิดการทำธุรกิจประเภทนี้นะครับก็เลยใช้ภาษีนี้เป็นระบบป้องกันในการทำธุรกิจนะครับและอีกเรื่องนึงนะครับที่ทำก็คือในเรื่องของชื่อคล้ายๆเราเลยนะครับก็เรื่องของภาษีสนามกอล์ฟครับ
ครับ ครับ
ก็ภาษีสนามกอล์ฟก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่กรมสรรพสามิตเข้าไปดูแลครับ
อืม
โอเคนี่ก็เป็นเรื่องที่กรมสรรพสามิตกำลังดูแลแล้วก็จัดเก็บภาษีเข้าสู่ภาครัฐครับ
แล้วหน่วยงานอีกหน่วยงานหนึ่งที่เรามักเห็นตามสนามบินพวกนี้แหละครับที่ อะไรศุลกากรอะไรอย่างเงี้ยครับดรเขามีหน้าที่จัดเก็บภาษีอะไรบ้างครับดร
ครับถ้าเราสังเกตนะครับตอนที่เราเดินทางระหว่างประเทศใช่ไหมครับเราก็จะเห็นว่าตรงนี้ป้ายสีเขียวตรงนี้ป้ายสีแดงถูกไหมครับเราก็จะสังเกตอันนี้เขาเรียกว่ากรมศุลกากร
ครับ ครับ ครับ
นะครับที่มีหน้าที่ในการจัดเก็บภาษีของประเทศอีกกรมหนึ่ง
ครับ
นะครับแต่เขาทำ2หน้าที่หรือ2ฟังก์ชันด้วยกันคือทำหน้าที่จัดเก็บภาษีของตัวเองและมีหน้าที่จัดเก็บภาษีให้กับหน่วยงานของภาครัฐที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับทำหน้าที่ของตัวเองก่อนนะครับก็คือ
ครับ ครับ
การจัดเก็บอากรขาเข้าครับเขามีหน้าที่จัดเก็บอากรขาเข้าเขาก็จะมีการตรวจสอบว่าสินค้าที่นำเข้ามาในประเทศนะครับอยู่พิกัดไหนได้สิทธิประโยชน์ทางภาษีหรือไม่นะครับหรือเป็นสินค้าต้องห้ามหรือเปล่า
อืม ครับ
นะครับอันนี้เขาก็จัดเก็บภาษีเพื่อนำเข้านะครับไม่การนำสินค้าเข้ามาในราชอาณาจักรก็ไม่ได้บอกว่าสามารถเอาเข้ามาได้ทุกประเภทนะครับดังนั้นเขาเองก็เป็นคนกลั่นกรองนะครับสินค้าเข้ามาในประเทศนะครับถ้าเราดูตามข่าวเห็นไหมครับ
ครับ ครับ
เราเห็นว่ากู้ตู้คอนเทนเนอร์ใหญ่ๆนำเข้าสินค้าปศุสัตว์อย่างเช่นหมูแช่แข็งมาจากบางประเทศแล้วไม่ได้คุณภาพมาแทรกแซงการขายหน่วยงานนี้แหละครับมาป้องกันสิ่งนี้ครับที่จะเอาสินค้า
ครับ ครับ
ไม่มีคุณภาพเข้าสู่ประเทศหรือมาทำให้โครงสร้างราคาของประเทศเนี่ยเกิดเขาเรียกว่าเกิดการ ทำให้มูลค่าของสินค้าบางอย่างเนี่ยต่ำเกินควรหรือสูงเกินไปนั่นเองนะครับอันนี้คือหน้าที่ฟังก์ชันในการจัดเก็บภาษีของศุลกากรและแต่
อืมครับ
เขามีหน้าที่ที่ทำให้กรมอื่นด้วย นะครับคือสิ่งที่หน้าที่ในการทำให้กรมอื่นคือจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่ม ให้กับกรมสรรพากรด้วยเพราะ นำเข้าสินค้ามาในราชอาณาจักรหรือเข้ามาในประเทศไทย
ครับ
ทุกคนต้องมีหน้าที่เสียภาษีทางอ้อมที่เรียกว่าภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับเมื่อต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มศุลกากรก็มีหน้าที่ในการคำนวณมูลค่าของสินค้านั้นนะครับในการเสียภาษีมูลค่าเพิ่มด้วยนะครับ7%ตามปกตินะครับและอีกตัวหนึ่งที่สำคัญที่กรมศุลกากรทำการจัดเก็บก็คือภาษีสรรพสามิตในการนำเข้า
ครับ
นะครับก็คือสินค้าประเภทสุราบุรี
ครับ
นะสินค้าที่มีประเภทน้ำตาลนะครับอย่างเช่นเครื่องดื่มต่างๆที่มีน้ำตาลนะครับแล้วก็ในเรื่องของปิโตรเลียมนะครับน้ำมันต่างๆที่นำเข้ามาในประเทศในราชอาณาจักรก็จำเป็นจะต้องทำหน้าที่จัดเก็บภาษีสรรพสามิตแทนกรมสรรพสามิตและก็ให้กรมสรรพสามิตเนี่ย นำภาษีก้อนดังกล่าวไปบริหารจัดการต่อไปครับ
อืมครับผมดรครับแล้วถ้าอย่างผมสั่งของออนไลน์จากต่างประเทศเนี่ยผมจะต้องเสียภาษียังไงครับ
ครับประเด็นนี้ก็น่าสนใจนะครับสำหรับการสั่งซื้อของออนไลน์จากต่างประเทศ สำหรับรายการนี้นะครับเราก็จริงๆแล้วเนี่ยก็มีกระบวนการผ่านพิธีการต่างๆนะครับพิธีการคือกระบวนการนำเข้าสินค้าระหว่างประเทศเขาเรียกว่าพิธีการทางกรมศุลกากรนะครับแต่เวลาศุลกากรประเมินมูลค่าสินค้าที่นำเข้าในประเทศเนี่ย
ครับ ครับ
มูลค่าไม่เกิน 1,500 บาทต่อชิ้นรายการนี้เนี่ยได้รับยกเว้นอากรขาเข้า
ครับ
เมื่อได้รับการยกเว้นอากรขาเข้านะครับอาจจะเข้ามาในตู้เดียวกันเนี่ยเขาเรียกใบขนเนี่ยหรือใบขนขาเข้าเนี่ยเรียกว่าใบขนรวม
ครับ
ใบขนรวมเนี่ยเป็นใบขนที่รวมรายการมานะครับเป็นรายการที่เข้ามาสู่ราชอาณาจักรนะครับแต่ดีแคลร์รายการทุกรายการอยู่ในใบขนเดียวกันนะครับดังนั้นรายการนี้เราถึงได้รับพัสดุแบบไม่ต้องเสียอากรขาเข้านั่นเองครับ
หน่วยงานสุดท้ายที่ดรบอกว่าหลายคนชอบมองข้ามนั่นก็คือองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเขามีส่วนต้องเก็บภาษีด้วยเหรอครับ
ครับก็องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับที่เราเห็นในรูปแบบของอบต.
ครับ
นะครับแล้วก็อบจ.ต่างๆเทศบาลสำนักงานเขตเมืองพัทยาและกรุงเทพมหานครนะครับหน่วยงานหลักๆกลุ่มต่างๆเหล่านี้
ครับ
นะครับมีหน้าที่บริหารจัดการท้องถิ่น ดังนั้นเมื่อเขามีหน้าที่บริหารจัดการท้องถิ่นนะครับการปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย อนุญาตให้เขาเนี่ยจัดเก็บภาษีที่เป็นภาษีป้ายภาษีโรงเรือนในท้องที่นั้นๆด้วยตัวของหน่วยงานนั้นเองนะครับเมื่อสามารถจัดเก็บภาษีได้ด้วยตัวเองนะครับก็อย่างเช่นภาษีป้ายถ้าเป็นอักขระภาษาไทยอยู่ด้านบนภาษาอังกฤษด้านล่างนะครับก็จะจ่าย1ประเภท
อืม ครับ
นะครับภาษีที่เป็นภาษาอังกฤษล้วนจะจ่าย1ประเภท
ครับ
แล้วก็ภาษาไทยล้วนก็จ่ายอีก1ประเภทตัวอย่างแบบนี้เป็นต้น
ครับ
นะครับแล้วก็ภาษีที่ดินนะครับภาษีโรงเรือนก็จะจ่ายตาม character ของการถือครองสิทธิต่างๆดังนั้นหมายความว่าอะไรครับดังนั้นหมายความว่าการใช้ประโยชน์ของคนในพื้นที่จากทรัพยากรจากเศรษฐกิจในชุมชนก็ส่งผลต่อการจ่ายภาษีเพื่อพัฒนาชุมชนหรือพัฒนากลุ่มหรือขนาดของในกรอบ ที่อยู่ในกลุ่มนั้นนั่นเองครับ
ครับ อืม
ก็จะทำให้ถ้าสมมุตินะครับเราจัดเก็บภาษีได้อย่างครบถ้วนนะครับจัดเก็บภาษีป้ายได้ครบถ้วนการดูแลถนนหนทางก็อาจจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้น
ครับ ครับ
นะครับก็เป็น สิ่งที่พึ่งพาซึ่งกันและกันนั่นเองครับ
ครับแล้ววันนี้เราก็ได้รู้ว่าภาษีในไทยไม่ได้อยู่ที่เดียวกันเข้าใจตรงนี้เสียภาษีก่อนกฎหมายไม่ตาม สำหรับตอนหน้าถ้าอยากรู้ว่าการเริ่มต้นเป็นคนเสียภาษีต้องทำอะไรก่อนกดติดตามไว้เลยครับสวัสดีครับบ๊ายบาย